กูถ่ายคลิป ปลาขึ้นแล้ว มับก็ให้ครับอยู่ไหมอยู่
โอ้โหกด
ปรากฏเหรอ
กด
ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ เราก็มาอยู่กันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นะครับเดี๋ยวกลางคืนนะครับเราจะมาตกตรงนี้นะครับเนี่ยครับ บริเวณกองไฟนี้นะครับ กลางคืน แล้วก็จะมีนักตกปลานะครับผมนี่ มีลุงละตกปลาอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บ้านบางปราบท่าน้ำนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์ นี่ครับมามีนักตกปลา เป็นโค้งน้ำนะครับผม แบบนี้ ได้ยังลุงละ
ได้หลายตัวแล้วลูกไม่ใช่ตัว3 โล 8เป็นตัว
ได้3 โล 8เหรอ
ได้ไป140แล้ว
เหรอได้ตังค์ใช้แล้ว
จำหน่าย เมียไม่จำหน่ายแล้วจะบังไปแล้ว
เหรอได้กี่ตัว4-5 ตัวแล้ว
ประมาณนั้น
โอ้
แต่มันตัวเล็กๆอะดิ
โอ้
ที่เขาไปสนามหลวงไม่คิดนะ
อ๋อ
วัดอยู่
<laughs> ว้าวใช่ไหม
จะยกขึ้นจะหลุดนะ นึกจะไปสนามหลวงซะแล้วพอดีไปได้ไอ้ตัว ดาบเขามาช่วยตักให้ดิ
อ๋อ
รักอยู่นะ ว่าจะดึงขึ้นนิดหน่อย แล้วเจอป่าวิ่งรีบวิ่งไปใส่เลยนะ
เจอป่าวิ่งใส่ป่าเลย
ถ้าอย่างผมที่บอกอาล่านะหลวงเบ็ดอย่างนั้นนะไม่ทันหรอก
นี่นะครับ
ได้ลูกมาเหลือพันเดียวอ่ะ อันนี้มัน3 ตัว
ตัวใครตัวไหน
ไหน
ตัวใครตัวไหนอ่ะ
เฮ้ยยกดิ ทำคลิปอยู่นะ
เฮ้ยทำคลิปดิเอา อันนี้
มาดิเอาโอ้โห
ไม่เอาลงคลิปดิ
เฮ้ยแล้วบอกด้วย
แหมจ่ายเพื่อไอ้เหี้ยมาก
บอกด้วย
เยอะจังไอ้เหี้ย
บอกด้วยว่า
ไม่ใช่นี่ถือตัวเปล่าถือหางนี่
ถือหาง บอกด้วยขายตกกับเบ็ดนะครับ
ตกปลาครั้งแรกไอ้หน้า
เบ็ดกูแต่กูไม่ได้ตกนะ
ไม่ใช่มึงถือเขาเห็นดิ
ถือไปแล้วเขาถ่าย
แล้ว
ฟาร์มเฮาอยู่ไหน
ตังใครเนี่ย
ขอฟาร์มเฮาอ่ะ
อยู่หลังรถ
ลงไปดิ
ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็ มาตกปลาครับ ท่าน้ำบางปราบครับผมอันนี้เจ้าของกระชังครับผมเสื้อม่วง อันนี้หัวหน้าเผ่าครับหัวหน้าเผ่าเราเอง <laughs> โอเคครับ ไม้แรกก็ได้สวายประมาณโลครึ่งได้ไหม ประมาณ2 โลนะครับผม ก็วันนี้ก็กลางคืนครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะ อันนี้เป็นกระชังปลานะครับ
เปิดโซโล่ดิขอไม่ใช่เปิดไล่ดิ
เห็นอยู่หน่อยๆพี่ ฟึบ
อ้าวพี่สอบมาทางไงนะ
โอเคครับ
ต่อหัวเชือกเพชร
ครับอันนี้ก็
ตัวแรก
ตัวแรกนะครับผมนี่ปลาย่างของเราปลาเผาหรือปลาย่างเลยทำไมมันไอ้นี่จังเลยนะ
นี่แหละนี่แหละ
นี่นะครับปลาย่างของเราสวายครับ
บอกเดี๋ยวเอาตัวที่สองขึ้นมาให้ดูครับผม
นี่อันนี้คนตกได้เมื่อกี้นี้แต่เจ้าของเบ็ดนั่งอยู่นี่
สองหน้าเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชม
เดี๋ยวกลับไปคือเอาทำกับแก้มมากิน
ไปไม่ติดสักทีวะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนมืดๆนะครับผมอาจจะ แสงสว่างอาจจะไม่เพียงพอนะครับผม
มืดมากครับผม
อันนี้รอ ไม้สองครับผม
เมื่อกี้กินทะปิวนะครับ
รอเลยรอเลยครับรอเลย เสียดายครับเมื่อกี้คว้าโทรศัพท์ถ่ายไม่ทัน นี่ก็บรรยากาศครับผมริมน้ำของเรา บ้านท่าน้ำบางปราบครับผม อำเภอ กูถ่ายคลิป ป่าขึ้นแล้ว มับก็ให้ครับอยู่ไหมอยู่
อยู่
โอเคพ้นสวิงพ้นสวิง
ใหญ่ด้วยวะ
เอาครับตอนนี้สวายเริ่มเข้าแล้วนะครับผม มองไม่เห็นขอไฟอีกดวงได้ไหม
ไม่มี
ไฟข้างล่างไฟข้างล่างไฟไปตอมมี
ไอ้เหี้ยตะโกกแน่เลย
ระวังระวังอ๋อไอ้หวาย มืดหน่อยนะครับผม
เนี่ยมันมีร่อง
โอ้ยเฮ้ย
ติดไม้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 
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ยกหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมางี้
อุ้ยดินเต็มเลย
อ๋อ
ไอ้ยคันใส่ปะเนี่ย
คันผมครับผมเดี๋ยวนี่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 
ลองกลาง
อ่ะ จับเป็นโอเค
อ่ะ
เอาปลาขึ้นไป
กูเปื้อนอีกแล้ว
โอเคครับผม
ไม้ถือ ไม้ถือนี่ไม้หนูถือนี่
พี่ต๊อบส่องไอ้นี่หน่อย
ส่งนี้แต่ละขึ้นตรงไหนน่ะ
เดี๋ยวส่องปลาก่อน
มันมีหนามมาถึงน่ะ
นี่ แม่ผมไม่เขินกล้อง
นี่ผมไม่เคยกล้องไง
ยกมา
ยกไม่ขึ้นหมดติด
อุ้ย3 โลไว้เหรอยกไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นเลย
ติดอะไรเงี้ยง
ติดเงี้ยง
นี่นะครับสวายของเรา ไซส์ก็จะประมาณนี้โลกว่าๆเนาะโล2โล3โล1โล2ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับคนตกได้ เรา วางไว้คนละที่มันก็ต้องวิ่งไกลหน่อยนะ
กระจายกระจาย
<laughs> นี่นะครับผม นี่ครับ โอเคครับผม
โอเคครับ
ทางงู้นกินอีกแล้ว
งูกินแก้ว
ฮะ อ๋อ แป๊บนึง ครับก็ มาอีกตัวนะครับอันนี้เป็นเจ้าของคลิปเองนะครับก็เลยไม่มีคนถ่ายให้ครับนี่ ประมาณโลครึ่งได้ไหม
2 โล
ประมาณ2 โล
ปลาอ้วน
ปลาอ้วนนะครับนี่ คนลงไปตักดูขาหน่อยดูขาหน่อย
นี่ครับ ลองลึก
โอเคครับผม เข้าดีครับคืนนี้ประมาณ 5-6 ตัวแล้วครับผม เอาไว้รับชมตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ หน่อย เอาโหรูดโอ้โหเมื่อกี้นะครับปลาดึงลากแก๊กเลยนะครับ แต่วิ่งลงไปวัดไม่ทันนะครับผม โอ้โห น่าเสียดายครับ นี่ครับเสื้อม่วงครับเจ้าของกระชังครับโอ้โหปลาอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก2 ทุ่มครับผม ตกอยู่ประมาณก็ประมาณ8 คันได้นะครับมันมีตรงนู้นของผม ตรงไฟแรงๆนู้นนะครับของผม2 คันแล้วก็ของน้องอีก2 คันนะครับ โอเคครับผม ครับจานเพชรจานเพชร
จานเพชรจานเพชร
กลับแล้ว
กลับแล้ว
กลับแล้ว พรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่
260
ผมไม่เล่นรูปไปเยี่ยมเหมือนจังหายไปเลย
จะเอารถกันที่ยังไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหา
จืดป่ะมิวเติมหน่อย
ค่อยเป็นค่อยไป ลูกกำลัง
ครับก็สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ ที่บ้านบางปราบนะครับอำเภอพยุหะจังหวัดนครสวรรค์ครับผม อันนี้ก็เป็นทีมงานของเรานะครับ พอดีไม่ได้เอาแขนกล้องมา
ขากล้อง
เป็นไงครับเมื่อกี้ได้ปลากี่ตัวครับตอนเย็น
3ครับ
ชื่นใจนะไม่หลับนะ
ไม่หลับไม่หลับ
คนนี้ครับคนนี้
ไม่หลับคือยังไงไม่หลับอ่ะ
เมื่อกี้ได้
เมื่อคืนหนีหลับไง
13 โลตัวนึง
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
13 โลตัวนึงเมื่อกี้
13 ขีดอ่ะได้ข่าวว่าเขาเบ็ดไปตกปลาได้ปลาล่ะ
เอาเถอะ ถ่ายเลย
เอานี่ไง
ยมครึ่งถ่ายเลย
เอานี่ไง
ยมครึ่ง
นี่หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า
ออกโซเชียลใหญ่ที่
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า เป็นไงก็มีลูกชิ้นปิ้งครับผม ก๋วยเจ๋ง อาจารย์ก้องครับอาจารย์ก้อง เฮ้ยก๋วยเจ๋งหัวมึงล้านบังวะ
นี่ทำไมเนี่ย
เอานะไม่ส่งให้ตำรวจหรอก
กลัวจัด หลุด
อันนี้อะไรเนี่ยปลาย่างหรืออะไรเนี่ย
ซาก
โอเคครับผมบรรยากาศบ้านบางปราบของเรา ครับตอนนี้มาเริ่มเข้ากันนะครับ
สวิงอะ
น่าจะใหญ่นะครับ มาแล้วครับมาครับ ติดไหม
มา
มาอยู่ครับมาอยู่
เฮ้ยโอ้ยกด
ปรากฏเหรอ
เออกดปรากฏใจเย็น
ผ่านอย่าเพิ่งวิดอย่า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 วิด
ปล่อยสาย
โอ้
เฮ้ยไม่พัน
ต้มยำเลย
เอาเหรอ ถือก่อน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 
ถือให้เจ้าของถือให้เจ้าของถือให้เจ้าของถือ
โอ้โห เฮ้ย
ก
กดอะไรกดเหลือง
ดเหลืองกดเหลือง
กดเหลืองโอ้โหประมาณ 2 โลฟ้าเกือบ3
ให้เจ้าของถือ
โลเนี่ย
ใช่ครับได้ครับ
2 โล2 โล
3 โลต้องมีแน่ครับ
เดี๋ยว
เร็วเร็วออก
เฮ้ย
เร็ว ขอสวิงสวิงสวิง
ตีครับวะ
เฮ้ย
ตอนนี้2 ตัวติดเลยครับผมตอนนี้
อันนึงเร็ว
2 ตัวติดครับผม ค่อยๆเจ๋งค่อยๆเจ๋งค่อยๆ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 เจ๋งค่อยๆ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 มาทางขวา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เจ๋งเจ๋งเจ๋งข้าม
มาทางขวาข้าม
เจ๋งข้ามเร็ว
เบาหน่อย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 
ไหนพี่ขึ้นทางไหนพี่ขึ้นทางไหน ขึ้นตรงนี้ได้ป่ะพี่
อย่างนี้งี้งี้งี้เก้าเก้างี้เก้า
อันนี้เป็นปลาสวายนะครับผม โอ้โห เด็ดว่ะ บ้าน้องปรับเด็ดสุดแล้วจังหวะนี้เด็ดเด็ดเด็ด
ใหญ่ด้วย
ก็สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับผมก็ เมื่อกี้ตีกิน2 ครั้งติดเลยนะครับผม ก็
เหยียบหน้าไฟผมต้องหัก
จะเป็น
นะ เหยียบหน้าไฟผมต้องก๊อบเลยหัก
อย่า
เออ
เหยียบเลย
ครับผม
ไอ้กินขนมปังไงขนมปัง
อันนี้ก็จะเป็นปลากดครับ
ขนมปังนี่ครับ
อ๋อ
ปลากดกับปลาสวายครับผม
เดี๋ยวจะใส่เดิมมันใส่เมื่อกี้เลยเนี่ย
กินคู่เลยครับผม
ครีมโอ้ครีม
แน่นอน เดี๋ยวขอใครเดี๋ยวขอคนได้ปลาหน่อยเร็ว
นี่ครับผม
ชูปลาหน่อยชูปลาหน่อย
ตัวที่สองครับผม
ชูปลาหน่อยไม่เห็นตัวชูปลาหน่อย ชูปลาหน่อยชูปลาหน่อย กินคู่เลยครับ
แน่นอนว่ะ
ว้าไอ้นี่มันทำบาปขึ้นวะเฮ้ย <laughs> โอเคครับผม ครับก็รอบดึกมาอีกแล้วนะครับผม รอบดึกสวายครับผม ปล่อยก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งยอมอย่าไปหลังมาก หนืดไว้หนืดไว้หนืดไว้ นั่นแต่มันยอมไหม สวยโอเคสวาย
ประมาณ8 โลครับตัวเนี้ย8 โลเดิน
เดินขึ้นลงนะ
เฮ้ยไซส์สวยว่ะ
ถ้า8 โลถ้า8 โลนะคนละครึ่ง
ไอ้กลางสายวันนั้นเลย3 โล 7เนี่ยไปช่างเอาไหมลองไหม4 โลก็3 โลนะ
ถึงไอ้แก้ว
กิโลขึ้น
ไม่เกิน4 โลอ่ะ
ดักอ่ะ
3 โลกว่ามีแน่
นะ
เฮ้ยใจเล็กกับผมนะใจเนี่ย เฮ้ยใจเล็กกับเรานะ
ให้27ครับ
ครับผม
ให้27เลยเนี่ย
โอ้
ไปเลย
ไหนอะ
ไหวเก่งนะไอ้เหี้ยพาไปนู่นน่ะฮะ
โอเคครับผมก็ปลาเข้าเรื่อยนะครับ
คือเป็นไงไม่ได้ตั้งใจไม่เห็นด้วยเฮ้ย
อันนี้ก็เป็น นี่ครับเจ้าของปลา
วันนี้ผมไปเก็บของนะผมเลย
ตักเลย
กินดิ
โอ้ กินนี่โอ้โหเด็ด
มันเร่งรีบเกินไป
หวานเลยพี่
มันเร่งรีบ
สุดจริงวันนี้ ครับก็สวัสดีตอนดึกนะผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มแล้ว
5 ทุ่มครับผมกันนี้ก็
5 ทุ่มก็5ตัวครับผม
เป็นปลาที่ได้ครับ
3 4 5
ก็ปลารวมปลาสวายนะ
สวายอุบตัว
อ๋อไปตีหลีฮะตีหลีกัน
ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ย่างไปเท่าไหร่2-3 ตัว
ครับผมไซส์2 โลกว่า
แล้วก็มีกระชังประมาณ3 ตัวเนาะ
แล้วก็แช่ไว้อีกนะในฟิตแช่ฟิตอีก
ใช่
คนที่สองก็ร้องอยู่หรอ
ตรงไหนอาจารย์เจ๋งอาจารย์เจ๋งอาจารย์เจ๋งได้กี่ตัววันนี้
2ครับผม
2 ตัว
2แต้มครับ
โอเคครับผม ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับผมอาจารย์แชมป์อาจารย์แชมป์
ไม่ไปมึงคิดแน่ไม่ไป
โอเคสู้ไหวครับ หัวหน้าเผ่า
ไม่ได้ไหม